การทำแท้งจะส่งผลกระทบในภายหลังอย่างไรจากคุณผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนที่ดีที่สุดจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่าย คืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษ ซื้อตอนนี้ 3 กล่อง เหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223
การทำแท้งนี้ไม่จำเป็นอย่าทำนะคะ คือมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะเรานะคะ ไม่อยากให้เด็กอยู่ในท้องเรา แต่เนื่องจากเด็กเนี่ยมันเป็นชีวิตอีกชีวิตหนึ่งนะ มันไม่เป็นอวัยวะของเราที่จะไป
ค่ะ
พอเราจะเอาออกเนี่ยมันต้องไปขูดไปดูด
อืม
นะคะ ไปไล่เขาออกนะคะ มันก็จะมีผลกระทบ อันดับแรกสุขภาพกายนะคะ
ค่ะ
ก็การทำแท้งไม่ว่าอายุครรภ์เท่าไหร่ คือถ้าต่ำกว่า 7 สัปดาห์นะคะ
ค่ะ
โอกาสที่เกิดปัญหาจะน้อย แต่ว่ายังไงก็ตาม
อืม
ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะ
นะคะ โอกาสที่จะเกิด ตกเลือด
อืม
นะคะ ปวดท้อง ติดเชื้อ แท้งไม่ครบ ต้องมาขูดมดลูกนะคะ และเกิดโชคร้ายขูดมดืลูกแล้วทะลุก็จะเกิดอันตราย
อ ม
ดังนั้นถ้าไม่จำเป็นนะคะ ป้องกันไว้ดีกว่า แต่ถ้าจำเป็นต้องทำแท้ง
ค่ะ
ถามว่าเราจำเป็นต้องทำแท้ง เราต้องทำยังไง ข้อที่1ก็คือต้องเอาออกในอายุครรภ์ที่น้อยที่สุด
อืมอืม
เพื่อป้องกันอันตรายนะคะ ที่2ควรทำในมือของแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม
ค่ะ
นะคะ ปัจจุบันมีหมอหลายอย่างนะต่างมันไม่ได้เป็นแพทย์ หมายถึงท่านไม่ได้เป็นแพทย์ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะ ถามด้วยหมอคือใคร ปัจจุบันให้ไปเช็คดูแพทยสภานะคะ
ค่ะค่ะ
ว่าใช่หมอจริงไหมนะคะ
อ๋อ
ปัจจุบัน มีนายแพทย์แต่ไม่ใช่หมอ
อืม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 
ที่ผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมนะคะ ก็มีหลายแบบ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นก็2อยู่ในมือของแพทย์
อืม
3ในกรณีที่ท้องโตนะคะ ควรจะทำในโรงพยาบาล
อืม
นะคะ ที่มีอุปกรณ์เพียบพร้อมนะคะ มีดมยาสลบในกรณีที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
ประเด็นที่4ก็คือนะคะ ต้องระมัดระวังตัวเอง นั่นคือว่าถ้าเกิดมีอาการผิดปกติ หลังทำแท้งนะคะ
อืม
มีเลือดออกปวดท้องมีไข้ มีน้ำคาวปลา มีกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ย ต้องพบแพทย์ อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนได้ นี่คือผลทางกาย
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นทันทีนะคะ จะมีจำนวนน้อยแต่เกิดขึ้นนะต้องต่างเป็นผลทางกายที่เกิด
อืม
ระยะยาวคือโพรงมดลูกตีบตัน
ค่ะ
พอถึงเวลามีลูกมีไม่ได้ โพรงมดลูกมันตีบไปจากการขูดมดลูกนะคะ
อืม
ส่วนผลทางใจนั้นนะคะ เชื่อว่าเกิน 50% ของผู้หญิงทำแท้ง คิด
อืม
ชมรีเคยคุยกับ น้องคนหนึ่งนะคะ เขาบอก10ปีมาแล้วที่เขาทำแท้ง
ค่ะ
เขายังรู้สึกฝันร้ายอยู่เลยนะคะ
อ๋อ
ฉะนั้นไม่จำเป็นไม่ทำค่ะ มีผลทางใจด้วย ดังนั้นบางวัดที่เขาแก้กรรมอะน้องตัง
ค่ะ
มีแค่กรรมเพราะทำแท้งนี่คนไปเยอะกันเลยนะคะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแก้ได้จริงหรือเปล่า แต่ก็เป็นความสบายใจ ก็สรุปว่านะคะ ไม่จำเป็น อ๋อ เขาก็บอก โอ๊ย ใครไม่จำเป็นจะไปทำแท้งอย่างไร
อืม
นะคะ แต่ว่าบางทีเนี่ยนะคะ เราอาจจะคิดว่ามันไม่มีทางออกน้องตัง
ค่ะ
แต่มันมีทางออกนะคะ มีทางออก แล้วก็ปรึกษาคนที่เรารัก และคนที่รักเรานะคะ
ค่ะ
อย่าลืมปรึกษาก่อนที่คิดจะทำอะไรนะคะอย่าคิดว่าคุณ
อืม
อยู่ตัวคนเดียวในโลกนี้นะคะ
ค่ะแผลในใจเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนแหละนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยเราพูดกันทุกครั้งเลยว่าปัญหาการทำแท้งไม่เกิดขึ้นถ้าหากว่าเรามีเซ็กป้องกันมีเซ็กแบบรับผิดชอบด้วยอันนั้นก็ฝากไว้วันนี้ฝากเรื่องนี้หลายครั้งแล้วคุณหมอเนาะแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้ตระหนักจริงๆนะคะเราถึงได้ย้ำเตือนกันบ่อยๆ
ใช่ จริงๆอีกอันหนึ่ง
ค่ะ
น้องตังอีกอันหนึ่งคือ เรื่องท้องไม่ใช่เรื่องของฝ่ายหญิงคนเดียว
อืม
ผู้ชายก็ต้องรับผิดชอบในการคุมกำเนิดด้วย ดูแลด้วยนะคะ
ค่ะ
ดูแลฝ่ายหญิงคุมกำเนิดด้วยนะคะ
ค่ะ
และถ้าเกิดการตั้งครรภ์มา อย่าคิดว่าฝ่ายหญิงต้องรับผิดชอบคนเดียวนะคะ
อื
<chuckles> ฝ่ายชายก็ต้องรับผิดชอบด้วยกันนะ
ม ค่ะก็ทั้งคู่นั่นแหละนะคะ
รักคืออะไร